เป็นสองโถ โอเคค่ะ ของหนูมียำดุกปู มีปลาลุยสวน มีกุ้งเผากุ้งโรมีเฟรนช์ฟรายมีผักรวม
อ่ะเอาไว้หนึ่งสองสาม
อันพักเอายึดระบปลานะเอาโยปลา
ปลาเอาปลาส่วน
ป้าดากินเพลอซะ
แล้วจะเอาอย่างเอา
จะเอาปลาเพอ
ต้ม
โอ้ยหน้าผมดำอ่ะ
ต้มยำเหรอต้ม
ต้มยำทะเลค่ะ
ไม่ใช่เป็นปลาน่ะนะเอาปลา
มีค่ะ มียำดุกปู
สอง
ยำดุกปู
ย่ากินอย่างไรป้าไทยบ้านดูให้ย่าหน่อยว่าย่ากินอะไรได้
กินปลาปลา
ปลานั่นแหละปลาดุกฟูก็ปลาเหมือนกัน
เออ
มันเผ็ดเปล่า
ไม่เผ็ดมันอยู่ที่เราราดน้ำ
มันไม่เผ็ดบ่ เออเออเอาปลานั่นละ ปลาทอดปลาเพนเลยว่าปลาเฮ้ยเขาเอานั้นลาดน่ะนะปลาเพนเลยว่าเขาไปกินนะ ปลาเพนเลยที่เขาเอาของลาดนะ เอาน้ำละ
ปลาสามรสเหรอ
ไอ้ปลาเพนเลยว่าที่เขาเอาทอดมาแล้วเขาเอาลาดน่ะนะปู
ปลาสามรส ปลาสามรส
นั่นแหละคือ โตโตโตลุ
มีปลาลุยสวน
ปลานิ่น
ส่วนเราเลย
ปลาสามรสปลาต้นตระกูลเอา
เออไม่มีปลา มีปลาแล้ว
เออ
ไหมคะ
มีแต่ปลา
จ้าจ้าจ้า
น้องสั่งไปแล้วค่ะปลาลุย
พอแล้ว
เออ
สวน
พอแล้วจ้า
บอกอะไร
ขอบคุณค่ะ สั่งเพิ่มเติมได้ค่ะถ้าไม่อิ่ม
จ้า ก็เราไม่รู้ว่าปลาอะไรปลาที่เขาทอดแล้วเขาเอาน้ำราดน่ะนะเอาน้ำนั้นราดนะจ้า
ขออนุญาตค่ะขอเมนูหน่อยค่ะ
ก็อยากกินอันนั้นละ มันก็จะสิแซ่บ
ไม่มีคนเสือกแล้ว
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าที่กกอกนะคะมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะเข้าวังปู่
ตายเนี่ยมันต้อนรับลูกสาว
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังลงคลิปกำลังลงคลิป
ดูลายอยู่ใช่ไหม
เอา
ต้องช็อตเด็กหน่อยต้องช็อตเด็กหน่อย น้องชาย
เอาแล้ว
น้องชายโอ
น้อง้ชายเอาต่อไปลูกก็จะไปก่อนแล้วตอนนี้
ไม่มี ก็บอก ก่อนมาถึง
อยู่นี่
ไม่ต้อง ยังไม่ได้มาช่วยเอาของ
อ๋อช่วยเอาของช่วยเอาของ
จ้าจ้า
ทุกคน
ไป
มีของมา
อิสระ
อิสระเปิดท้ายหน่อย
เปิดตูได้
ไปดูไปดูไปดู
เอาไปสี
ค่ะ
สวัสดีครับทนายรัชพล
เฮ้ย
โอ้ยรอกว่าทนายรัชพลคงเยอะ
นะ นี่อาแจ้ไปเมืองนอกอ่ะ
โอ้โหของฝากของฝาก
แล้ว น้องสาวถึงที่เมืองนอกฝากมาบอกให้พี่ใหญ่
ให้พี่ใหญ่
น้องปอน
อ๋อคุณปอนน้องปอน อ่ะต่อไปก็
เขาจับฉลากเมื่อคืนนี้เล่นเกม
เหรอ
นี่ฝากเล่นเกมอ่ะเดี๋ยวช่วยส่งให้ป้าจุ้ยหน่อยป้าจุ้ยได้
อ๋อป้าจุ้ยได้โอ้ ป้าจุ้ยได้โอ้ย
มาสามแล้วสี่แพ็ค
โอ้ย
ไม่เข้าหายอะแบบว่าเล่นกินข้าวอ่ะแล้วบอกไอ้นี่เหมือนนกอ่ะบินไปบินมา ทุกคนลองทายดูพรุ่งนี้อีจะบินไปไหน
เออ
เขาก็ทายกันว่า
เอาอีบินมาเหรอ
บินไปจะมาดง
เออ
ทำไมปล่อยหกคารถมาคนเดียว
มาทุกครั้งต้องมีของฝาก
อันนี้ของครัวกลางจ้ะ
หัวกลาง
ใบสี ใบสีใบสีพรุ่งนี้ค่อยเอามั้งเพราะว่าเขาจะไหว้เขาจะรำพรุ่งนี้นะ หรือว่าจะเอาลงวันนี้เลย
ต้องไปเก็บข้างในเด็ก
เก็บร้านกาแฟก็ได้
เออไปเก็บร้านกาแฟงั้นก็เอาลงเลยก็ได้
เอาไปร้านกาแฟเอาไป
อันนี้ของแอน
ขอบคุณค่ะอาหารเจ
เก็บไปรับของใบสีไปเก็บในร้านกาแฟ
ให้กันได้
ล็อกแล้วบอก
ล็อกแล้ว
เนี่ยเห็นแล้วต้องชอบแอน
ฮะ
นาใส่
โอ้ อุ้ย ไป
อ่ะแล้วกุนเชียงไม่ให้แอนเหรอ
ซื้อของให้อีเด็ก
หรือว่ากุนเชียงให้แอน
มีอะไรแม่จะเปิดอะไรอีก อุ้ยคณะจ่ายกินกับข้าวต้มอร่อยมากถูกใจด้วย
เตรียมตัวยังหิวข้าวแล้วเนี่ย
ไปไหว้ตรงไหนเดี๋ยวให้
เดี๋ยวรอ
ไหว้พระพรหมหรือไหว้ไหน
ป้ายังอยู่ออฟฟิศ
พระพรหมก็ได้อะไรก็ได้ไหว้ตายายอะไร
ไป
แม่
ไป
แม่
ตามป้าหน่อย
เด็กๆคงไม่ได้ไปแล้วน้องปานยังซ้อมละครอยู่เลย
เหรอแล้วได้ได้
อันนั้นไปได้นะไปได้อยู่ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว
คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ
ซ้อมละคร
เดี๋ยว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 
ปิดนะ
ตอนนี้ต้อง
ค่ะ
ขอบคุณก่อนนะ
ของฝากแม่
จองแล้ว
เขาบอกไม่มีห้องน้ำในครัว
ไปนู่นไปร้านไป
มันไม่ถึง
ก็ร้อนได้ ไม่ร้อนเท่าไหร่ นอกจากเดือน คือว่าไหว้ศาล ขึ้นไปแล้ว
ที่นี่มันไม่ร้อนเพราะฝนตกทุกวันตกมาตั้งแต่หลังพฤษภามาแล้ว ตกทุกวันจริงๆตกแบบ
ถ้าตกหญ้าก็ขึ้นเยอะเลย
เยอะ ตัด
ตัดเนี่ย เอ็นเอง สอใหญ่เลย
<laughs>
โอ้ย
ปล่อยมันเอามาปลา
ตั้งให้บ้าน หญ้าก็ยุ่งหน่อย
<laughs> ไม่เป็นไรกิน ไม่คนไม่ค่อยเยอะค่ะไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่ค่ะ ก็ทำ
สนุกหน่อย
<laughs>
เจ๊อยากกินอะไร ผมทำนะจะเอาผักบุ้งไฟแดง
ได้ไม่กินผักบุ้ง
เอาไปกินผักบุ้งอีกเอา กระเฉดไฟแดงเขาก็เฉดหายากต้องให้เวลาไปเก็บ
ได้อยู่ริมคลองแบบนี้
ไม่ต้อง ผักกระเฉดนะต้องผักกระเฉดน้ำมันอร่อยถ้าผมมากเลย
ใช่
น้ำอยู่ลอยน้ำเลยตรงเนี้ยน้ำเลย
เนาะแม่เนาะ กรอบเอาแบบกรอบๆอร่อย
แพงใจหาถ้าฮ่องกงอ่ะ
ก็เลยลอยคอเก็บเอง
ต้องยอดใหญ่ๆถ้ายอดผอมๆก็มาอร่อย
ถ้ายอดผอมๆมันแข็ง
แข็งแต่ไอ้
ต้องยอด
เอาแต่ยอด
จริงๆแต่ยอดอ่อน
ค่ะ
เรายังวันนี้เขาบอกเขาผัดผักกระเฉดเรายังพูดในไลน์พูดในนะใส่ไข่ลงไป
ใส่ไข่ด้วยเหรอ
ใส่ไข่
ถ้าว่ามันก็ผัดผักบุ้งนะใส่กระเทียมอะไรพวกนี้ลงไปนะแล้วก็ผักไฟนะทิ้งมะกระเฉดลงไปนะ
อร่อย
กับแล้วก็ตีไข่ลงไปใบ ก็อร่อยต้องเชียมต้องทำดู
เดี๋ยวเก็บผักกระเฉดมาแล้ว
เดี๋ยวผัดให้ดูนี่เดี๋ยวถ่ายคลิปเลยนี่เดี๋ยวทำให้ดูเลยนี่
ค่ะให้พี่อนุวัฒน์ผัดเลย
ให้เจ๊ผัดให้ดูก็ได้ นอกจากยาวไฟนะไฟน่าอร่อยต้องกินยอดๆเป็นอร่อย
ไม่อร่อย ยอดอ่อน
ยอดอ่อนๆ
กรอบ
ได้ข่าวบอกว่าไอ้ยี่ชอบกินผัด
กระเฉดนะ
เอ๊ะ เอ้ย คุยคุยคุย เดี๋ยวดูเลยไลฟ์คุยเลย
ก็ อะไรนะมีอะไรก็รอตั้งแต่ 5 โมง
เหรอ โอ้ยต้องออกเช้านะออกตั้งแต่ตี 5นะแล้วก็ไป เอาดอกไม้อะไรพวกนี้อ่ะ
มืดไปไหมมืดเนี่ยเราถามมืด
เออโทรหามืด
มีเบอร์ไหม
แม่ย่าไง ย่าลูกชายไปไหมอ่ะ
ไหนย่าอยู่ไหน
นั่นน่ะ กำลังทาแป้งอยู่
โอ้
รีบเอาวัวเข้าคอกเลย
ลูกชายใคร
อ๋อบ่าวมืด
ผู้ชาย มืดเขาเรียกลูกชาย
อ๋อมืดอ๋อ
นับถือกันแม่อย่างเงี้ยแหละ
ลูกชายย่าอาชิ
เรียบร้อยแล้วก่อฟืนก่อไฟมันหิวน้ำเอาน้ำให้
โอ้ยเรื่องนี้ ประดาเก่งอยู่แล้ว
เด็กเลี้ยงวัว
เออ
เลี้ยงวัวสมัยก่อนเนี่ยเขาอยู่บนเขาภู
น้องสาวเธอน้องปอนนะเขา
แต่สมัย
ก็บอกว่า
อะไร
อ่ะพี่จ่ายเป็นเด็กงัวแบบมึงนะเป็นจูงวัวเลย
วันนี้ว่าจะไปจูงวัวซะหน่อยแม่ดาไปก่อนแล้ว
ไปก่อน
ยังไม่ได้จูงเมื่อวาน
แต่น่ารักนะ
ไอ้มิวแย่งซีนไปหน่อยนึง
น่ารักนะ
ก็บอก
วันนี้ว่าจะไปแก้ตัวใหม่
ก็พี่ก็ไม่บอกเนาะพี่ไม่บอกว่าพี่จะไปเนาะ
คุยกันอยู่
อ้าว
แต่